ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณพลาดธุรกิจอาลีบาบา เจ็ด ปีก่อนคุณพลาด เจ ดี Central สี่ ปีที่แล้วคุณก็ไม่ได้ทำยุนจิ ไม่ต้องกังวล เพราะปีนี้มีฟิงโก้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อสังคมเติบโตขึ้น ทุกกิจกรรมเกิดขึ้นผ่านมือถือ ทั้ง WeChat Purchase Facebook การอ่านข่าวแม้แต่การเล่นเกม ในปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่จะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ และใช้งานบริการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ยุคของ Mobile Social E-commerce จึงได้เริ่มต้นขึ้น เพียงดาวน์โหลดและสมัคร FINGO App คุณจะได้รับ voucher จาก FINGO ไว้ใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งซื้อของจากผู้ผลิตโดยตรง อัปเกรดตัวเองเป็น วี ไอ พี ด้วยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีพ และรับชุดของขวัญหนึ่งรายการที่คุณเลือกเองได้ คุณจะได้โอกาสเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ ซื้อก็ประหยัดแชร์ก็มีรายได้ ฟิงโก้มีสินค้าหลากหลายมากกว่า สองหมื่น รายการ จากผู้ผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศ มาพร้อมกับรายละเอียดสินค้าที่มีรูปแบบที่สวยงามน่าสนใจ สามารถแชร์สินค้าคุณภาพดีที่ Facebook WeChat ไลน์ WhatsApp และ Instagram ไปให้เพื่อนของคุณ ไม่ต้องห่วงสินค้าที่แชร์ ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง มี call center service คอยดูแลลูกค้าให้ตลอดเวลา ราคาดีที่สุดจากผู้ผลิตโดยตรงคุณภาพสูง จากความมุ่งมั่นของเราเพื่อบริการลูกค้า ทุกขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าของเรา มีขบวนการในการตรวจสอบที่เข้มงวด โดยทีมผู้เชี่ยวชาญผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ทำไมเนอะเหรอ ก็เพราะว่าเราให้ความใส่ใจกับคุณยังไงล่ะ อย่างแรกเรามาดูกันว่ากติกาของฟิงโก้นั้นมีอะไรบ้าง ตำแหน่ง shopper ให้เราดาวน์โหลดและสมัครใช้แอปพลิเคชัน FINGO ฟรี คุณจะได้รับคูปองส่วนลด ห้าสิบ บาททันที ตำแหน่ง Privilege Shopper แค่อัปเกรดตัวเองโดยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีพ ได้โอกาสเป็นเจ้าของโซเชียล e-hypermart ได้คูปองส่วนลดและสินค้าคุณภาพเยี่ยมทั้งหมดนี้เพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คูปองนำมาใช้เป็นส่วนลดซื้อสินค้าได้ทุกอย่างในฟิงโก้ ได้ cashback คืนเมื่อเราซื้อสินค้า และเมื่อมีคนซื้อสินค้าที่คุณแนะนำคุณก็ยังจะได้ cashback คืนมาอีกด้วย ถ้าเพื่อนของคุณเลือกที่จะเป็น Privilege Shopper เหมือนคุณ เมื่อเพื่อนของคุณอัปเกรดและซื้อชุดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้ค่าสอนงาน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถ้าคุณต้องการเรียนรู้มากขึ้นจากธุรกิจแพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซเพื่อการสร้างรายได้มากเท่าที่คุณต้องการ คุณสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ FINGO Affiliate Program เพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้จากการสอนงานให้กับสมาชิกที่คุณแนะนำเข้ามา คนที่ทำงานเต็มที่จะได้ cashback มากขึ้น ให้แนะนำชุดอัปเกรด วี ไอ พี โดยการแชร์ลิงก์ไปทุกที่ทุกเวลา รู้ตัวอีกทีคุณก็อยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ฟินโก้คือผู้นำเจ้าแรกของ Mobile Social E-commerce แชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณ ความต้องการของผู้คนที่แตกต่างกัน คุณสามารถแชร์สินค้าต่างๆให้ตรงกับความต้องการของผู้คนได้ง่าย เพื่อให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ FINGO Social E-commerce Platform สร้างผลตอบแทนที่มากกว่าให้กับคุณ ช่วยให้คุณและเพื่อนๆประสบความสำเร็จไปด้วยกัน สร้างสังคมของคุณให้เติบโตขึ้น ฟิงโก้เหมาะสำหรับแม่บ้านนักเรียน คนเกษียณ และทุกคนที่กำลังมองหารายได้เสริม พวกเรารอคุณอยู่ที่ฟินโก้ ช็อปก็ประหยัดแชร์ก็ได้ตังค์